ครับสวัสดีครับแฟนคลับผมทนายวีรยุทธครับแฟนคลับถามทนายวีรยุทธนะครับว่ากรณีที่เป็นหนี้ร่วมระหว่างสามีภรรยา แล้วเราจดทะเบียนหย่าก็คือง่ายๆเลิกกันแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากหย่าไปแล้วยังต้องรับผิดชอบร่วมกันจ่ายหนี้อีกหรือไม่นะครับตอบคำถามแรกครับ การที่สามีภรรยาเลิกกันแล้ว แต่เป็นหนี้ร่วมยังมีหนี้ที่ต้องชดใช้เนี่ยนะครับ หลังจดหย่าก็ยังต้องรับผิดชอบร่วมกันต่อไป ทั้งนี้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4969/2565 นะครับ คำถามต่อไปก็คือ ถ้ามีสามีหรือภรรยาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจ่ายหนี้ไปฝ่ายเดียวจะเรียกให้อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นสามีภรรยาเนี่ยจ่ายคืนเราได้หรือไม่ ก็ต้องตอบว่าเรียกได้ครับนะแต่นะครับจะเรียกนะครับให้อีกฝ่ายหนึ่งจ่ายในหนี้ที่เรายังไม่จ่ายให้กับเจ้าหนี้ไม่ได้ ก็คือหนี้ที่เรายังค้างชำระอยู่ เราจะขอให้สามีหรือภรรยานะครับฝ่ายที่ยังไม่ได้ชำระเนี่ยนะครับจ่ายให้เราไม่ได้ เรียกได้แต่หนี้ย้อนหลังเฉพาะที่เราจ่ายไปแล้วครึ่งหนึ่งจากอีกฝ่ายหนึ่งได้นั่นเองนะครับปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายฟรีเบื้องต้นหรือปรึกษาแบบมีค่าใช้จ่ายโทรศัพท์หรือส่งไลน์กันได้ครับสวัสดีครับ